Dictation น้องเอเชียนะคะ ยี่สิบสอง แปด ลดหก ตอบเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สิบแปด สี่ เพิ่มสี่ค่ะ พอเปล่า ลดเก้า ตอบเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย สิบสาม ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สามสิบสี่ สอง ลดแปด ตอบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สามสิบห้า ลดเจ็ด ลดสี่ ลดสี่ ตอบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป สิบสาม แปด เพิ่มแปดค่ะ เพิ่มแปด ลดเก้า ตอบเท่าไหร่คะ
สิบสอง
สิบสอง ถูกต้องค่ะ